สวัสดีนะนักเรียน ก็ต่อเลยนะ ข้อ หก ถึงข้อ สิบ เนาะ ข้อ หก เขาบอกว่าถ้า a น้อยกว่า ศูนย์นะ แล้วก็ให้ก้อนสมการมาก้อนหนึ่งเนาะ เราก็อ่านข้ามไปก่อนเลยนะ เขาบอก a มีค่าเท่าใด ในกรณีที่ a น้อยกว่า ศูนย์เนี่ย แปลว่ามันติดลบเนาะ ถ้าเราลองแทน a เป็นลบหนึ่งดูอ่ะให้สำรวจนะ a เป็นลบหนึ่ง เราจะได้เป็นอะไร ห้า ลบกับลบหนึ่ง เอ้ย อันนี้ได้บวกเนาะคำตอบเป็นบวก แต่ว่าถ้าเป็นตัวล่างเนี่ย ก็จะเป็นลบหนึ่งลบห้าได้คำตอบเป็นลบถูกไหมลบหก แสดงว่าเวลาเราถอด absolute เนี่ย จะต้องถอดออกมาแตกต่างกัน ไม่ใช่เอา absolute ออกเฉยๆนะ อ่ะเราจะต้องรู้ว่า absolute a เนี่ยมันถอดออกมาได้สองค่าเนาะก็คือถอดออกมาได้ a กับลบ a ในกรณีที่ถอดออกมาได้ a เนี่ย ค่าใน abs เนี่ยจะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์แต่ว่าถ้าถอดออกมาได้ติดลบเนี่ย ค่าใน abs จะต้องน้อยกว่าศูนย์นะ ซึ่งความรู้เนี้ยเราได้เรียนนะจะตอนม สี่ เนาะเออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เช่นเวลาเราถอด abs สี่เนี่ย เราจะถอดออกมาเป็น สี่ เลยเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น abs ลบสี่เนี่ย หลายๆคนจะบอกว่า เอ้ย มันออกมาเป็น สี่ เลยนะ แต่จริงๆอ่ะไม่ใช่นะ มันคือลบของลบสี่นะ มันเลยออกมาได้ สี่ โอเคนะ อันนี้อย่าลืมนะ มันพลาดกันง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก้อนแรกเนี่ย มันเป็นบวกอยู่แล้ว ถ้า a ติดลบ เราก็สามารถถอดออกมาได้เลยเป็นห้าลบ a แต่ว่าก้อนหลังเนี่ย a a ลบห้าเนี่ย ทั้งก้อนเนี้ยใน absolute อ่ะมันติดลบ เพราะฉะนั้นต้องถอดออกมาในรูปแบบของการติดลบ ก็จะเป็นลบของอะไรเอ่ย ลบของ a ลบห้านะ เท่ากับ สิบห้า หรือบางคนน่ะจะสลับเลขเลยก็ได้เป็นห้าลบ a ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เนี่ยสลับแบบนี้ก็ได้ คือมองว่าเป็นบวกแล้วตรงนี้กลายเป็นห้าลบ a ก็ได้เหมือนกัน มันคือแทนกระจายลบเข้าไปอะแบบนี้ ลบ a บวกห้าเนี่ย ตัวเนี้ย ถ้าสลับก็เป็นห้าลบ a นะเหมือนกัน ถ้าคิดไวๆก็สลับที่ได้เลยเนาะ ตอนนี้เราก็คำนวณนะเป็นลบสองบวกสิบเท่ากับอ่ะลืม a ลืม a ลบสอง a บวกสิบเท่ากับสิบห้าย้ายสิบไปลบนะเหลือห้าตรงนี้เป็นลบสอง a a เดียวก็เลยเป็นห้าส่วนสองลบห้าส่วนสอง อืมเรียบร้อย ง่ายมาก อ่ะข้อถัดไปไม่ทันก็หยุดหยุดเอาเนาะพอดเอา จำนวนเต็ม x ที่สอดคล้องกับอสมการนี้ มีทั้งหมดเท่าไหร่นะตามปกติแล้วเนี่ยอสมการไม่สามารถคูณไขว้ได้เนื่องจากเราไม่รู้ไงว่าตัวเนี้ยตัว x อ่ะที่คูณไขว้ขึ้นไปอ่ะมันเป็นบวกหรือเป็นลบถ้าเป็นลบเครื่องหมายเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นต้องระวังแต่ข้อนี้มันดันเป็น x กำลังสองไอ้ก้อนนี้มันเป็นบวก มันคูณไขว้ได้เลยนะเครื่องหมายไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราก็เลยกลายเป็นหนึ่งร้อยเก้ามากกว่า x กำลังสองบวกเก้า ก็ย้ายไปลบเนาะตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยหนึ่ง x กำลังสอง น้อยกว่าหนึ่งร้อยอ่ะย้ายข้างมารวมกันนิดนึงก็ x กำลังสองลบหนึ่งร้อยอ่ะหรือเราเขียนสลับฝั่ง x กำลังสองลบหนึ่งร้อยน้อยกว่าศูนย์แยก factor ก็กลายเป็น x บวกสิบกับ x ลบสิบนะนี่เป็นผลต่างกำลังสองนะ ก็คือ x กำลังสองลบหนึ่งร้อยนะ ก็มองให้เป็นตัวนี้ x กำลังสองลบสิบกำลังสองนะ เป็นผลต่างกำลังสองจะแยกได้ไว เราก็สร้างเส้นจำนวนเนาะ เพื่อหาคำตอบของอาสมการ อาสมการทุกข้อนะต้องสร้างเส้นจำนวน เราจะได้รู้ว่าเซตคำตอบคือเท่าไหร่นะบวกลบบวกเนาะ น้อยกว่าศูนย์ก็ตอบในช่วงลบ แสดงว่าข้อนี้เขาถามว่ามีจำนวนทั้งหมดเท่ากับเท่าใดนะ ถ้า x เป็นจำนวนเต็ม เราก็ดูจำนวนทั้งหมด จำนวนทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องอยู่ในระหว่างลบสิบถึงสิบนะ แสดงว่าเพราะฉะนั้นจำนวนทั้งหมด คือ ก็ตั้งแต่ลบเก้า ลบแปด ไปเรื่อยๆจนถึงศูนย์ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึงเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยจากลบเก้าถึงลบหนึ่งเนี่ยมีเก้าตัวใช่ไหมฝั่งนี้มีเก้าตัว หนึ่งถึงเก้าก็มีเก้าตัว เก้า เก้า สิบแปด บวกตรงศูนย์ก็เป็นสิบเก้านะ มีทั้งหมด สิบเก้าตัวนะ มีทั้งหมดสิบเก้าตัวนะอ่ะไปต่อข้อแปดเฮ้ยทำไมมาสิบแปดเลยข้อแปดนะอันนี้ข้อแปดพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าจำนวนข้อที่ถูกเท่ากับเท่าใดนะ ช้อยมันก็จะเป็นถูกหนึ่งถูกสองอะเนาะถูกสามถูกสี่ประมาณนี้ อันแรกอันนี้ได้ห้านะ absolute ห้า absolute ลบห้าได้ห้าก็ห้าลบสองได้สามนะก็ถูกต้อง อันนี้ก็คือข้อสอบอันเนี้ย <laughs> ของปีหกสองนะคือง่ายมากเนาะอ่ะต่อมาข้อสองลบห้ากำลังสามนะลบห้าทั้งหมดกำลังสามอันนี้อาจจะต้องทดนิดนึงเนาะอันนี้เป็นลบลบห้าลบห้า absolute แล้วก็กำลังสามนี่เป็นร้อยยี่สิบห้านะเพราะว่า absolute ลบห้าได้ห้าเนาะยกกำลังสามได้ร้อยยี่สิบห้าตรงนี้กำลังสองก็กระจายเข้าไปนะกลายเป็นยี่สิบห้าแล้วก็รูทห้าก็เป็นห้าก็ยี่สิบห้าคูณห้าได้ร้อยยี่สิบห้าอันนี้ก็เท่ากันนะเท่ากันก็ถูกต้องต่อมาข้อคอควายข้อคอควายจัดรูปหน่อยละกันเอ่อสามรูทสามเนี่ยมันคือสามกำลังหนึ่งส่วนสองนะถ้าจัดรูปตัวขวาให้ได้สามกำลังหนึ่งส่วนสองได้ก็จะมีค่าเท่ากันอันนี้ทดข้างล่างหน่อยแล้วกันเนาะที่เหลือเยอะอ่ะรูทสามข้างนอกอ่ะรูทสามข้างในก่อนแล้วกันสามกำลังหนึ่งส่วนสองอันนี้คือรูทสามด้านในคูณกับสามแล้วก็ครอบรูทออกมาอ่ะสามข้างในเนี่ยมันยกกำลังหนึ่งนะถ้าฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังมาบวกกันเนาะก็เลยกลายเป็นสามส่วนสองทั้งหมดอยู่ในรากที่สามรากที่สามก็คือหนึ่งส่วนสามนะเพราะฉะนั้นสามยกกำลังสามส่วนสองทั้งหมดคูณด้วยเอ้ยทั้งหมดยกกำลังด้วยหนึ่งส่วนสามก็ตัดทอนกันนะเป็นสามกำลังหนึ่งส่วนสองก็เท่ากันข้อนี้ก็ถูก เร็วนิดหนึ่งเนาะเป็นสมบัติเลขยกกำลังนะเรียนตั้งแต่มต้นแล้ว ต่อมาข้ององู ข้ององูเนี่ยซับซ้อนนิดหนึ่งเนาะตรงนี้ แปดสิบเอ็ด ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม แปดสิบเอ็ดเนี่ยคือสามกำลังสี่ไหม อ่าสามกำลังสี่ เนาะ ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสาม อ่ะครูเขียนโจทย์ใหม่ดีกว่านะ มันน่าจะคิดเยอะแปดสิบเอ็ดยกกำลังหนึ่งส่วนสาม แล้วก็ลบยี่สิบสี่ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดกำลังสาม อ่ะดูซิว่าเท่ากับสามไหม อ่ะแปดสิบเอ็ดเนี่ยคือสามยกกำลังสี่ สามยกกำลังสี่ ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสาม แล้วก็ลบกับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี่คืออ่ะสองสี่เนาะยี่สิบสี่หกสี่ยี่สิบสี่สามสองแล้วก็สองสองมันคือสองยกกำลังสาม คูณกับสามแล้วก็รากที่สามเนาะก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสามนั่นแหละ เราก็ ยกกำลังหนึ่งส่วนสามเนี่ยคือรากที่สาม เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะถอดรูทออกมาได้ถอดรูทหรือถอดรากออกมาได้เป็น สามรากที่สามของสามลบด้วยสอง รากที่สามของสามเหมือนกัน ทั้งหมดยกกำลังสาม มีสอง สามตัวกับมีสาม สามตัวนะเลยดึงออกมาได้ ตรงนี้ก็ลบกันเป็นรูทสามยกกำลังสามเอ้ยขอโทษรากที่สามของสาม ทั้งหมดยกกำลังสามก็รากที่สามยกกำลังสามก็หายไปนะก็เลยเหลือแค่สาม ข้อนี้ก็ตอบถูกทุกข้อ อ่ะถัดไปเนาะข้อเก้า ข้อเก้าเราเจอโจทย์ที่เป็นอสมการอีกแล้วนะเป็นจำนวนเต็ม x ที่สอดคล้องกับอสมการนี้ถ้าเราเจอ x อยู่ตรงกลางแบบนี้ วิธีการทำก็คือให้แบ่งซ้ายขวา แบ่งก้อนซ้ายหนึ่งก้อนแล้วก็แบ่งก้อนขวาอีกหนึ่งก้อนคิดแยกกรณีกันแล้วค่อยเอาคำตอบมารวมกันนะ อ่ะเราก็แบ่งก่อนเป็นลบหก นะน้อยกว่า x คูณด้วย x บวกห้า อันนี้อันแรก เชื่อมด้วยและนะเพราะต้องเอาคำตอบมาเช็คเนาะเอาคำตอบมาที่เป็นคำตอบทั้งสองอสมการ เราก็เลยต้องเชื่อมด้วยและ อันที่สองเป็น x คูณด้วย x บวกห้าน้อยกว่ายี่สิบสี่ เราก็ใช้วิธีการแก้อสมการปกตินะก็คือคูณกระจายเนาะ ก็จะกลายเป็น ฝั่งนี้ กลายเป็น x กำลังสองบวก ห้า x บวกหกมากกว่าศูนย์ อันนี้เดี๋ยวเราแยก factor เนาะกลายเป็น x บวกสามแล้วก็ x บวกสอง มากกว่าศูนย์ก็ วาด หรือจะไม่วาดก็ได้นะ บางคนรอวาดทีเดียวก็ได้เช่นเดียวกัน บวกลบบวกมากกว่าศูนย์ก็อยู่ในฝั่งที่เป็นบวกแบบนี้ ต่อมาอันนี้ก็กระจายนะ x กำลังสองบวก ห้า x ลบยี่สิบสี่ น้อยกว่าศูนย์ ก็แยก factor นะ x ลบแปดกับ x ลบสาม มันเป็นบวกห้าเนาะ เพราะงั้นต้องเป็นบวกแปดนะ ลบสาม แล้วก็วาด เส้นจำนวนเป็นลบแปดกับสาม น้อยกว่าศูนย์ก็อยู่ในช่วงลบนะ ถ้าไล่มาเป็นบวกลบบวก เราก็เอาคำตอบมาเชื่อมด้วยและ นะคำตอบและก็คืออันที่เหมือนกัน ทับกัน อ่ะพลอตหน่อยลบแปด ลบสาม ลบสองแล้วก็สาม ลบแปดลบสามลบแปดกับสามก็ตรงนี้ แล้วก็ลบสองลบสามกับลบสอง เชื่อมด้วยและก็ต้องเอาคำตอบที่ซ้ำกันนะ ก็จะมีอยู่สองจุดที่ซ้ำกัน ก็คือ x เนี่ยเป็นสมาชิกของลบแปดอ่ะเขียนลบตีเฉย ลบแปดแล้วก็ลบสามยูเนียนกับลบสองแล้วก็สามนะก็จะเป็นเซตนี้ เขาบอกว่าเป็นได้แค่จำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูว่า มีจำนวนเต็มทั้งหมดเท่าไหร่นะ x เท่ากับเป็นเซตเนาะลบเจ็ดลบหกลบห้าลบสี่อ่ะหมดแล้ว แล้วต่อมาก็เป็น เอ่อลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะ ก็มีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีทั้งหมดแปดตัวนั่นเอง อ่ะง่ายๆ ข้อสุดท้ายนะข้อสุดท้าย เป็น expo เนาะ expo ก็อยู่ในหมวดเลขยกกำลังเหมือนกันนะ ฟังก์ชัน expo น่าจะเรียนแล้วม ห้า จำนวนจริง x ที่สอดคล้องกับสมการนี่เขาให้หาจำนวนจริง x เนาะ เราก็ดูก่อนว่า เอ้ย เราเจอ expo แบบนี้เราควรที่จะจัดรูปนะ สี่กำลัง x ทั้งหมด เอ่อ สี่กำลัง x บวกหนึ่งส่วนสอง แล้วก็บวกด้วยสองกำลัง x ลบหนึ่ง เราลองจัดรูปเซตแรกก่อนนะ เซตแรกเนี่ยคือสี่นะ แปลงเป็นสองกำลังสองเพื่อให้ฐานคล้ายกับสองกำลัง x เนาะ แล้วก็ทั้งหมด x บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง บวกสองกำลัง x แล้วก็ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ เรารู้ว่าก้อนเนี้ยเราสามารถคูณสองกระจายเข้าไปได้นะ กลายเป็น สอง x บวกหนึ่งนะ สองยกกำลัง สอง x บวกหนึ่ง แล้วก็ สอง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ซึ่งตรงเนี้ยเราสมมุติให้สองกำลัง x เนี่ยเป็น a แล้วกันจะได้ดูง่ายขึ้น เราจะพบว่าก้อนแรกเนี่ยคือ สองกำลัง สอง x บวกหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วมันคือสองกำลัง x ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็คูณสอง เนาะอันนี้สมบัติเลขยกกำลังเช่นเดียวกันนะ ถ้ามองให้ง่ายกว่านั้นก็คือ มันคือ สองกำลัง สอง x คูณด้วย สองกำลัง หนึ่ง ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังเลยบวกกันนะ แล้วเราก็ปรับเป็น สองกำลัง x ทั้งหมดกำลัง สอง แล้วก็คูณสองเนาะถ้าใครมองช้าไม่ทัน มันก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย a กำลังสองนะ สอง a กำลังสองบวกด้วย a ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ทีนี้เราก็แยก factor ง่ายๆแล้ว เป็น สอง a กับหนึ่งเนาะแล้วก็ a กับหนึ่ง นี้ก็ใส่ลบๆไปก่อนนะ อ่ะยิ้มน้อยเป็นอะไรเอ่ยลบ a แล้วก็ยิ้มใหญ่เป็นลบ สอง a แต่ว่าอันนี้มันเป็นลบ สาม a ซึ่งมันไม่ได้ a เนาะตัวมากก็ต้องเป็นบวกแล้วก็ใส่บวกหน้าสองตรงนี้ก็ต้องเป็นบวกตาม ปึ๊บ เพราะฉะนั้น a ก็มีสองค่า a มีหนึ่งส่วนสองกับลบหนึ่ง แต่เราห้ามตอบว่าลบหนึ่งส่วนเอ้ยหนึ่งส่วนสองกับลบหนึ่งนะเราต้องแปลง a กลับก่อนให้กลายเป็นสองกำลัง x เราจะได้ว่าสองกำลัง x เท่ากับหนึ่งส่วนสองและ สองกำลัง x เท่ากับลบหนึ่ง มีสองตัว เอ้ยขอโทษเชื่อมด้วยหรือนะเพราะเป็นตัวไหนก็ได้ หรือเป็นทั้งสองตัวก็ได้ แต่ x โปเนี่ยมันไม่มีทางติดลบได้นะเพราะฉะนั้นเคสเนี้ยใช้ไม่ได้จะตอบตัวเดียว นะจะตอบตัวเดียวก็คือ x ยกกำลังลบหนึ่งเอ้ย x เท่ากับลบหนึ่งเพราะว่าตรงนี้ตบขึ้นไปได้นะ แบบนี้ สองกำลัง x เท่ากับสองกำลังลบหนึ่งไอ้หนึ่งส่วนสองเนี่ยตบขึ้นมาได้เพราะงั้น x เลยได้ลบหนึ่งนะตอบเคสเดียว แต่ว่า x โปไม่มีทางติดลบได้เลยตัดกรณีสุดท้ายออกไป อ่ะไม่ค่อยยากก็อยากให้เราถ้าจะทำเรื่องนี้ได้ก็ต้องรู้จักสมบัติอะแต่ว่าไม่ต้องไปท่องนะการท่องสมบัติของเลขยกกำลังเนี่ยเสียเวลาเราต้องทำโจทย์มากกว่านะก็คือถ้าไม่แม่นเนี่ยเปิดสมบัติ ในมือถือก็ได้เปิดทิ้งไว้แล้วก็เปิดโจทย์แล้วก็ทำไปควบคู่กันแล้วก็ดูสับไปสับมาเดี๋ยวสักพักเนี่ยเราก็ชินเองนะ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย